อึบ โอ้โอ้ สบายดี สบายดีน้องกร มาตลาดได้แต่ข้าวผัดกล่องเดียว
โอ้
บอกงานได้ไหมลูก
ยได้ข้าวผัดอีก ได้ข้าวผัดอย่างเดียวเนาะ
ใช้แม่ว่าเอาจากตกน้อยมาใส่น้องเลย เอามาแบ่งกินกับน้องเลยลูก
ขอขอเอาจานดูถ้วย
ดูมาแบ่งมาแบ่งกันน้องสิเฮีย โอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ้
หึ ไก่ลูกเลย ไปห้องออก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 บ่ แต่อ่อนขึ้นอ่อนขึ้นมาค่ะ เอา มาถ้วยมาแบ่งกันน้ำน้องกระบวงมาน้ำ ตักกินลูกตักกิน
เยอะ
นี่เกิดเหตุจนได้ นี่ค่ะอันนี้ร้อย แล้วปกรณ์มันคือหนังจางแท้สบายดี ก่อนนะบ่มีสบายดีพอแล้วร้อย
มา มา อืม อยากให้งอกเลยอย่างนี้ก่อน
หึ
ฮะ อืมสบายดีป่าลุง
สบายดีแท้บ่คำกะ อ้าว ป้าดหนูสลุนสะเด็งจะสิปีนโพดโพ
เอาของน้องก่อน
ตักกินไว้ตักกินไว้
ไรน้ำโอ้ยจะเข้ามาเนาะ
ยับมาอีกอย่ายับเข้าไปนะฮะนะลูกเอ้าเงินเฮีย
อะไรจะร้อน
มาขึ้นในสลอน พี่น้องพี่น้องใครสิตีกันทางหลังนี่อีร้อยอย่าไปนั่งทางนอกผมมามา
น้องออน
ไปถ่ายอยู่เพื่อนกันละ เมื่อยเขา โอ้ย มันเห็นกระหมุน
เพื่อเขาเฮ็ดเลยเอาบ่ โอ้
ไก่เฮ็ด
ไม่เมื่อยไม่เลย
จะเอ
เฮ็ดยัง
จูกินอ่ะจะเอ
อันนี้ได้
อืม
ห้ามกินยังไงนะ
อ๋อปดากับเพื่อนตำลัง
ห้ามกินยังไง ฮะ
คือว่าหนักไหมน้องนี่ไม่นั่งแค่
อย่าปาก เดี๋ยวมันสิจักได้นะ
แสบบ่
ห่วย
ยกโป๊กกันแสบนะเยี่ยมดู เยี่ยม เห็นแล้วนะเยี่ยมนะ
ซูซีไปเอาจนได้สี่
มันว่าสิว่าอีหยังขาวๆมันสิว่า
โพดโพ หมดแล้วจุดก่อนก็ซื้อนะฮะเด้
อืมมันคงจัก
มันเอาจื้อ อย่าเฮ็ดมันผูกขึ้นในไซนี่นะ
มันมาเฮ้ย มาพระ
หาบอนผูกก็บ่มี
เห็นแล้วนะบักมูเด้งนะหาม เห็นแล้วบักมูเด้งนะ
น้องเด็กใช่
อืม
เดินตามแล้ว
อย่าพาเอาปิดอย่าพาเอาปิดกินก่อน
อืม โอ้ยหอยทงนะคือหอยมิ่นแท้นะ
หำ
เห็นแล้วว่าหมูเด้งกับอีหยังก็ร้อยนิ้วผูก
ไม่ไงเหรอ
ยังสิกินนะบ้านนี้ปวดจังได้ มีแต่ให้กินหมอมุนมีสีแดกเบิด โอ้ยมันจะไปใส่เปนะ
เออพอดาสิมาเอาจะเอาใส่เถอะ
เอามานั่งกินกับเอื้อยนะเร็ว
พอดาเอาได้ค่ะ
นั่งกินกับเอื้อย
เอาสักก้อนเอาสักก้อนเอาสักก้อน ใช้ขาดอยู่ใช้ไหมเราเห็นที่นะ
คือเขาการไว้แท้
ปวดขนาดทีมจุเพิ่นนะ
สี่คน
อืมบางคนเขากับบ่ได้ <laughs> ไปเซยเขาไปวิ่งเขาเซย บ่ได้เที่ยวเลยขี่เราไปไป
บ่แล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาจูดอยู่หัว ห้าก็เจ็ดโมงแปดโมงขุดกระลงการ
บ่ได้เกี่ยวกับเช้าแล้ว
ซื้อลูกชิ้นนะสิบแปดสิบ ตีนไก่ สองเก้าสิบแปด สองทงสี่แปดสิบเดี๋ยวทงสี่สิบ
อืมของตรงไปสิ
จุดนะสองพันแปดสิบ
ไข่ไข่ไข่แต่ละร้อยบ่นี่ ตลาดนี่
กินกับหยังเอาไปกินหยัง น้ำกินหยัง
บอกงานทำไหมลูก ดู
เอาลง ไว้แล้วใส่เครื่องถึงเพลง ถึงเพลง
โยมบ่เพนแม่ครูมาอยู่บ่
เพิ่นคือยุ่งยังฉันก็หาแล้วเพิ่นก็มา
ตากินได้ไหมลูกตากินได้ไหม อ่ามึงในเอื้อนั่งกินเอาแล้วเนาะ
ขึ้นมื้อนี้
เอ้าเมื่อวาน บอก
อ่าร้อยเหี่ยสัตว์นะ
ไปเอารถแต่เช้าเมื่อวาน
ห้องประคำนะ ตักน้ำนอกอีเน่ร้อย
ฟังเบิ่งฟังเพลง
มาตลาดบ่ฮัม
โดยฉัน ตักเอาเลยตักเอาเลย
เด้อยาเด้อมันสิไป
ตักเอาเลยลูก
ไปออกคอยลงเพลงเขาบ่ลงเพลงเขา
เออพอก่อน พูด ห่วง
อืม
มาห่วงเอื้อยได้เด่น
อืม
บ่อยากให้กิน
อืม ง่ายกินน้ำมากกว่าเหรอ
ปัญญาเนี่ย
อยากดิ อยากดิ
ตากินเอง ซื้อให้สุดก่อนนี่ก็กินสองคำพอกิน
อืม
มามื้อนี้เห็นนั่น ฤาษีกระแดกระแดแล้วบ่ลงแต่แอว
อืม
ให้ให้แม่อุ้มอยู่เฮ้ย
ต้องอยากมันกินแบบไหน
เอาข้าวให้มานะ กินเอื้อยคาย
นั่นละ ได้นะ ลำพ่อเหรอ
มามาหมู
เจ้าไปไว้ไหนเจ้าไปลงพงบ่
เมื่อละแม่อยู่เลย
บอก
ไผสิจับน้องให้แม่ซะ
พอได้ไปเมื่อนะ
อืมพอได้ไปแล้วพอได้ก็เมื่อน้ำลังบ่ ฮะ อีร้อยผมไปจากมือ
เอา
ร้อยไปเอาถ้วยมึงเลยร้อย
เอาละเต็มละ บาย บายบายไปเห็นมันหนักแล้ว
อืมพาเอาผ้าน้องไปให้น้องกินข้าวก็ลูก มาเบิ่งน้องก่อน มันก็อยากไปน้ำเลย กินสะเนี่ยปู เอาใส่เมี่ยนคันบ่กินนะลูก ตักไปตักมา เอือยามันก็ตักเอา ถามมัน หนาวบ่ นางล้างบ่
นั่งข้างหน้าบ่
<laughs> เออบ่อยากนั่งนะ งามหนาวบ่เหงือกหัวปรับเลยตาหัวมันก็หนาวเติบเนาะขนาดผู้ใหญ่ยังจะเจ็บหู
หนาว
มันมีหมวกวองยังว่าหมวก
บ่มีบ่
วองขี้โม่มัน มันจะมีวองขี้โม่เนาะ
มันก็สิบ่ใส่ติ แต่หัว
มันบ่มักใจอันนั้นบ่
ขันหมวกนะมันใส่อ๋อมันใส่ตักกินอีกลูกมาแม่ป้อนมา มาล่ะป้อนมา อ่ะ เอานี่
อ้ำอ้าเก่งอะไร
ฟังดู สองมือฮะน่ามีอะไรร้อย
นะมินเอ้ย
เห็นบ่
เออเล่น no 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 no
โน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 บ่ นี่ ลุงมันไปใช่แล้ว พ่อหมอสิไปทำงานปะแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน
อืมพอจะถ่ายดู เป็นอยากถ่าย
เป็นต้มเป็ดหน่อยติล่ะ
ต้องเก็บมือใช้
ลุงจะซื้อมาดิในตู้เย็นนะไปไป ไปลุกลุก หิวสาวจันสันเด็ดๆนะ อ้าตัวเขาได้ กิน ต้มเป็ดหิวหาวอยู่เที่ยงลุ่มพี่น้องเอ้ย เออบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายลูก
ไอ
เออบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายขอโทษขอโทษ อืม
นั่นนั่นนั่น
มันหัวถ่ายคลิป บ่อนเพิ่นนั่งเล่นกะโหนั่งหัวพอโลดมันจังคัก เพิ่นว่าตูตึงตูตึงสีเขียวนี่ เย้ย เย้ย ต้มเป็ดนี่น่ากินนี่ ลุงมึงนี่หน่อย หิวข้าวนะ